สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ วิไลให้โชคครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาครับ สิพา FC ทางช่องครับ ตามแนวทางตัวเลขของคุณพ่อศรีเทพกับเซียนเมืองเพชรบูรณ์กันนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ พี่น้องใกล้เคิ่งสุดทางเข้ามาแล้วนะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพสิได้ตัวใดฝากต้อน FC ทางช่องนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ครับ FC เข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางช่อง ได้มีกำลังใจหาคลิปฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาโทรสัมภาษณ์สดๆ กันเลยครับ กับคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พา FC แฟนคลับมาติดตามแนวทางต่องวดค่ะพ่อ
จ้า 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 ไม่เป็นไรเอ้ย
ครับ บ่เป็นหยัง
เสียงมอเตอร์ไซค์ติดพ่อ เป็นจังได๋พ่อ แนวทางงวดนี้เฮ็ดแล้วหรอบ่คะพ่อ
แล้วแล้ว จะต่องวดใช่ไหม
ค่ะ เอาเป็นชุดใดก่อนค่ะพ่อ มื้อนี้สิฝากต้อน FC เป็นชุดใดคะพ่อ
อ๋อ ชุดห้าตัว มาสามตัว
บนบ่คะพ่อ
บน บน บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับล่างนะพ่อเนาะ
ห้าตัวมาสามตัวแน่นอนบ่พ่อ
ครับ ครับ
เอาบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ ห้าตัวมาสามตัวบน
เริ่มแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะพ่อ
ครับพ่อ เอาเลยครับ
384
สามตัวบน 384 วะพ่อ
784
384
เออ แล้วก็ 784 ก่อน
384 784 ค่ะพ่อ
684
684 ค่ะพ่อ
647
647 ค่ะ
673
673
876
876
643
643
638
638
743
743
378
378 มี 10 หางบ่พ่อ
เออ 10 หางครบพอดี นี่เขาจับวินกันออกได้ 10 หาง เลขห้าตัวนะ
ค่ะ ห้าตัวนี่มีหยังแน่พ่อ
มี 6 มี 7
6 7
4 3 8
4 3 8 โอ้ ใน 10 หางนี่พ่อจับวินออกจากห้าตัวเนาะพ่อเนาะ
ออกจากห้าตัว บ่ตดกระเตงละ
อ๋อ คือสูตรห้าตัวมาสามตัวบนนี่ มาทุกงวดบ่พ่อ
ปีนี้มันมาสองตัวอยู่สองเทื่อ คือมา 332
ค่ะ
แล้วก็ 669
332 กับ 669 มาสองตัวอยู่สองเทื่อ
มาสองเทื่อ เพราะเลขซ้ำกันนะ
อ๋อค่ะ แต่ว่าในปี 65 นี่คือในห้าตัวนี่เข้าสามตัวตลอดเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเข้าสามตัวตลอด
อ๋อ
ว่าไงคือห้าตัวมาสามตัวแน่นอน
แต่ก่อนเนี่ยเป็นจังเจ้าบ่เอามาลงจังซี่ เขาก็มีจับคู่ มันก็อยากพลาดๆ อยากเข้าสองตัวแน่ สามตัวแน่จังซี่นะ
บัดนี้พ่อสิให้ลงให้ FC เบิ่งทั้งห้าตัว เพื่อ FC อยากจับเอาแม่นบ่พ่อ
แม่น เพิ่นก็จับอยู่เบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็มีตัวตัดตัวหยังออกจังซี่นะ
ค่ะพ่อ
ครับ ถ้าผู้จับแม่นเนาะพ่อเนาะ
อันเพิ่นตัดแม่น เพิ่นจับแม่นก็โอเคเลย โดน
ห้าตัวมาสามตัวแน่นอน ถืกสามตัวแท้เนาะพ่อเนาะ คันจับแม่นเนาะ
สามตัวแท้ๆ เลย บ่โดนกระเตงแหละ
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ FC เพราะว่าแนวทางของพ่อเพิ่นนี่ ชุดสามตัว ชุดห้าตัวมาสามตัวบนนี่ เข้าซุงวดนะคะ เข้าสามตัวซุงวด แต่ว่าในปี 65 มีมาสองตัว คือสองงวดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ สองตัวนี่ก็ตัดเลนเอาแม่นบ่พ่อ
สองตัวก็ตัดเลนเอา แล้วแต่มัก
ค่ะ แล้วแต่สิจับเอา แต่ว่าพ่อจับให้แต่พูด ไอ้ แต่ชุดสามตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ เป็นจังได๋พ่อ ฝันดีไปค่ะพ่องวดนี้
เอา งวดนี้ก็ มันคือจังบ่ฝันล่ะ คือจังเงียบๆ อยู่ล่ะ หือ จังได๋บ่ บ่ทันได้ใกล้มื้อบ่
บ่ทันได้ใกล้มื้อแม่นบ่พ่อ
รอมันใกล้มื้อก่อน ฝันดีก็สิบอกคือเก่านะ
เอาออกมาให้มันเขียนไว้ คันฝันดีก็จังบอก FC เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ พ่อยายหม่อมฝันไปพ่อ
เอ้า แล้วบ่ทันได้มาบอก
โอ้ บ่ทันละมาบอก แสดงว่าบ่ทันละฝันแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ แล้วฝันมื้อใดก็แล้วมาบอก ก็สิบอกไปคือกันนั่นแหละ
ค่ะพ่อ เอา เดินมาเจ็ดงวดเนาะ ของแม่ยายหม่อมก็ได้พ่อ งวดที่8อัน โอ้ยน่าเสียดายเนาะเพิ่นให้มาหาตัวสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ4 6 7 9เนาะกับอหย่างก็คือตัว10บ่
ศูนย์นะไม่ไหน
แต่ว่าผู้
บ่ได้จำไว้อะ
ค่ะผู้ใดจับถือก็สิโอ้ยแม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
แต่ของเราอยู่6 ปี
ค่ะ บางคนผู้เพิ่นจับได้เพิ่นก็สิถือกอยู่ล่ะ ค่ะพ่อแนวทางชุดเลขล่างสิเป็นมือใหม่แม่นบ่พ่อต้องสิฝากตอน FC พ่อ
แม่น
คลิปนี้ให้เฉพาะอัน5ตัวมา3ตัวบนแล้วก็ชุด3ตัวเนาะพ่อเนาะ
นี่แหละแล้วก็แบบยังค่อยเอาไปไล่ไปเรื่อยๆนี่แหละ
ค่ะโอ้เอาไปที่ร้านนี่เนาะพ่อเนาะขั้นตอนพ่อว่า
ไปแค่คลิปก็คลิปเอา
ค่ะพ่อในชุด3ตัวนี้มีมักพิเศษบ่พ่อ
มีมักพิเศษก็คือ7 8 4
784
แม่น หางเดียวเน้นๆเลย
โอ้หางเดียวเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้เอา มักพิเศษ พ่อสูตรนี่งวดที่แล้วนี่ก็แตก3บ่พ่อ
แต่สามตัวคือกัน
789เนาะ
7 8 9
ค่ะ เอาไป
มันงวดที่แล้วมันได้0 9 8 7 6
ค่ะ งวดนี้ก็มั่นใจคู่นี่ละติพ่อ
มันใจคุณ
ค่ะ เอาคุณพ่อก็ว่ามั่นใจคู่เดียวนี่ละ FC นะคะ ตัวอื่นก็บ่แม่นตัดเด้อค่ะเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งเอานะคะเนาะ
เอาสองตัวติดไปนั้นเพราะว่าสองตัวบนนะ
เอาค่ะพ่อค่ะพ่อให้เอาเลยค่ะ
ตอนบ่หลายหางมันสองหางนี่
ค่ะเอาเลยค่ะพ่อ
สองตัวบน
ค่ะ
8 4
84ค่ะพ่อ
7 3
73ให้สองคู่แขน
ไอ้สองคู่เรียนแกนนี่แหละ
โตมักคือ
8 4
84โคโลเนาะพ่อเนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ FC นะคะเนาะแนวทางของคุณพ่อเซียนสีเทพนะคะ ชุด5ตัวมา3ตัวบนนะคะเข้ามาทั้งปี65นะคะนอกจากมาเขา2ตัวอยู่แค่2งวดตามที่พ่อเพิ่นได้แจ้งเลยเด้อค่ะเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับเบิ่งคลิปชมคลิปเบิ่งให้จบเด้อ FC ครับ
ค่ะ เอาพ่อกะ
เมื่อคืนนี่ว่าสิบอกกัน เลขกันเล่าเนี่ยมันสิออกพอมันออกตัวใด ยาวได้จะข่าวได้ว่าที่ว่ามันเฮ็ดใจมันเป็นร้องมึงแล้วเมื่อคืนนี่ มันได้137แล้วก็12
เลขเล่าบ่พ่อ
เลขเล่าเมื่อคืนนี่มันออกตัวใด
โอ้ยลูกบ่ได้เบิ่งซะแล้วพ่อ เอาเดี๋ยว FC นะคะ คุณพ่อเพิ่นว่าสิลองเฮ็ดเลขลาวให้ FC เบิ่งว่าซั่น รอติดตามกันเด้อค่ะ ว่าเลขลาวผู้ใดมักสายลาวเนาะค่ะเนาะ มักไปเที่ยวข้ามประเทศเนาะค่ะเนาะ จังมาติดตามกัน
บ่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวดอก จักเขาออกจังได๋
ค่ะพ่อ
ลองเดาๆ เบิ่ง
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับทุกคนทุกคน
ครับ หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับ จากคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขชุดนี้ครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบนแน่นอนครับ ย้ำว่า 5 ตัวมา 3 ตัวบนแน่นอนครับ น่าพิจารณานะครับ FC ท่านใดจับแม่น ตัดแม่น พ่อว่าลองไปเป็นแนวทางเบิ่ง บ่หนีเกินหนี 5 ตัว มาให้เห็น 3 ตัวแน่นอนครับ 5 ตัวมาให้เห็น 3 ตัวแน่นอน สำหรับ FC ท่านใดมีตัวเลขแล้วก็ถนัดทั้งตัด เก่งทั้งตัด จับเอาตัดเอาเลยนะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพให้เป็นแนวทางนะครับ เอาสุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง หาคลิปฝากพี่ตอนน้อง ขอกราบขอบบุญขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ